ทองคำป่วนหนักหลัง gold spot ทะยานแตะ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ ถูกเทร่วม หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ลงทดสอบ สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ทองไทยโหดไม่แพ้กันเปิดตลาดชั่วโมงแรกร่วงลงไปแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พุธ ยี่สิบสาม เมษายน GoldAround มีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สามารถติดตามพวกเราพร้อมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ราคาทองคำถือว่าโหดมากๆเลยนะครับเมื่อวานทะยานแรงทั้งวันเลยนะครับ ทองคำไทยปรับมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าเช้านี้ก็ลงแรงหนักเช่นเดียวกันนะครับ gold spot เปิด gap ลงไปทดสอบ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์โดยประมาณทองไทยเปิดตลาดชั่วโมงแรกร่วงลงไปแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการเมืองของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสซิลิส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัด เรามาดูภาพรวมการเคลื่อนไหวราคาทองคำไทยกันก่อนแล้วครับ เมื่อวานนี้ทำสถิติการปรับเปลี่ยนระหว่างวันมากถึง สามสิบห้า ครั้งนะครับ นี่เป็นการประกาศของสมาคมค้าทองคำนะครับ เป็นการปรับขึ้น ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ปรับลง สิบสี่ ครั้ง รวมบวกขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พร้อมทำสถิติขายออกทองคำแท่งสูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ทองรูปพรรณอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ส่วนเช้านี้ราคาก็เริ่มเคลื่อนไหวผันผวนนะครับ แต่เป็นการผันผวนในทางลบนะครับ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงไป แปดร้อยห้าสิบ บาท ก่อนอีกชั่วโมงถัดมาจะประกาศลดลงครั้งละ ห้าสิบ บาท ห้า ครั้งนะครับ ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่งณเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบหก บาท แปดสิบสี่ สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสามจุดห้าหนึ่ง บาทต่อดอลลาร์นะครับ โดยใช้นิ่งโกมองว่าวันนี้ราคาทองคำไทยสามารถขึ้นทดสอบ ห้าหมื่นห้าพัน บาทได้สำเร็จนะครับ แต่ก็ไม่สามารถเบรกทะลุแนวดังกล่าวไปได้เกิดทำให้เกิดแรงเทขายแล้วก็ทิ้งตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับ จากราคาทองคำ gold spot ที่ปรับตัวลดลงนะครับ หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ประกาศนโยบายกลับอย่างกระทันหันเลยนะครับ อย่างไรก็ดีการที่ราคาปรับตัวลงก็เป็นโอกาสดีนะครับสำหรับคนที่จะรอซื้อใหม่ก็ให้รอทยอยเข้าซื้อเพื่อเล่นรอบนะครับ โดยแบ่งแนวเข้าซื้อตามจุดแนวรับสำคัญ และก็มีไม้เผื่อถัวเฉลี่ยเพิ่มเติม สี่ถึงห้า ไม้นะครับ โดยให้แนวต้านแรกที่ ห้าหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ส่วนแนวรับอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสามร้อย ถึง ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ห้าหมื่นสองพันสองร้อย แล้วก็ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ไปดูการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ได้พักฐานแรงนะครับ หลังจากขึ้นทำ all time high ที่ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ แล้วก็ถูกเทลงแรงร่วม หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ มาแตะจุดต่ำสุดที่ สามพัน สามร้อยหกสิบหก ดอลลาร์ก่อนจะมาปิดตลาดที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์โดยรวมลดลงไป สี่สิบสี่ ดอลลาร์นะครับโดยราคา gold spot ได้ปรับขึ้นเร็วนะครับจาก สามพัน ดอลลาร์ไปถึง สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบเก้า วันนะครับแล้วก็ให้ผลตอบแทนสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนช่วงเช้าวันนี้ราคาก็ได้เปิด gap กระโดดลงนะครับไปทดสอบแถว สามพันสามร้อยสิบ ดอลลาร์โดยได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของเงินดอลลาร์หลังจากที่ทรัมป์ยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะไล่นายพาเวลออกจากตำแหน่งนะครับก่อนที่ราคาก็จะดีดตัวขึ้นมาปิด gap แถว สามพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ได้นะครับหลังจากนี้ก็ต้องมารอดูแล้วครับว่าราคาจะกลับลงไปทดสอบจุดต่ำสุดเดิมของเมื่อเช้าหรือว่าจะกลับขึ้นไปข้างบนต่อเลยนะครับเรามาดูปัจจัยที่กดดันราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับมาจากแรงเทขายทางแรงและก็แรงขายทางเทคนิคนะครับหลังจากราคาเข้าสู่ภาวะ overbought นะครับนอกจากนี้ยังมีแรงขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังรัฐมนตรีคลังสหรัฐกล่าวว่าความขัดแย้งทางด้านการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนจะคลี่คลายลงในไม่ช้านะครับนอกจากนั้นราคาทองคำยังได้แรงกดดันจากประเด็นที่ประธานาธิบดีต้องการพบกับประธานาธิบดีทรัมป์ที่นครวาติกันนะครับเพื่อเจรจาหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับทางนี้การลงทุนทองคำในช่วงนี้ยังคงต้องใช้ความระมัดระวังอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ต้องติดตามความคืบหน้าของข่าวในประเด็นต่างๆอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะครับเรามาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำไทยนะครับทาง วาย แอล จี มองว่าได้เกิดแรงเทขายอย่างหนักหลังราคาทดสอบเป้าหมายสำคัญของ วาย แอล จี ที่ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับทำให้ราคาเข้าสู่ช่วงของการพักตัวระยะกลางนะครับวันนี้มีแนวรับแรกบริเวณ สามพันสามร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์หากยืนได้จะดีดตัวระยะสั้นก่อนนะครับหลังราคาเริ่มเข้าสู่ oversold แล้วก็เกิด Hidden Bullish Divergence นะครับแต่จะเป็นการดีดเพื่อลงต่อนะครับโดยจะมีแนวต้านที่ สามพันสามร้อยแปดสิบสอง ถึง สามพันสี่ร้อยสิบ ดอลลาร์แล้วก็หากหลุด สามพันสามร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์จะเสียทรงการดีดนะครับมีแนวรับถัดไปที่ สามพันสามร้อยสามสิบสอง แล้วก็ สามพันสามร้อยสิบหก ดอลลาร์กลยุทธ์การลงทุนทาง วาย จี แนะนำว่าให้ขายหากราคาไม่ผ่าน สามพันสามร้อยแปดสิบสอง ถึง สามพันสี่ร้อยสิบ ดอลลาร์ชะลอการขายลดตัดขาดทุนหากผ่าน สามพันสี่ร้อยสิบ ดอลลาร์ไปได้นะครับรอซื้อคืนหากราคาไม่หลุด สามพันสามร้อยสี่สิบเก้า ถึง สามพันสามร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์หากหลุด สามพันสามร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ให้ชะลอไปซื้อที่แนวรับบริเวณโซน สามพันสามร้อยยี่สิบสาม ถึง สามพันสามร้อยสิบหก ดอลลาร์ขณะที่ เอ อาร์ อาร์ Gold Trading มองว่าได้เกิดการปรับฐานอย่างหนักจนราคาหลุดต่ำกว่าเส้นแนวโน้มล่าสุดนะครับเป็นการยืนยันว่าจบรอบขาขึ้นนะครับและกำลังเข้าสู่ช่วงการแกว่งออกด้านข้างเพื่อสร้างฐานใหม่นะครับนักลงทุนที่ต้องการเก็งกำไรรอพิจารณาเข้าซื้อตามแนวรับ สามพันสามร้อยห้าสิบ สามพันสามร้อยสี่สิบ แล้วก็ สามพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ตัดขาดทุนนะครับหากราคาปรับฐานลงต่ำกว่า สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์แล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวประมาณ สิบ ดอลลาร์จากจุดซื้อหรือว่าแนวต้าน สามพันสามร้อยหกสิบ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ สามพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ปิดท้ายกันที่เล่งหงคอมมูนิตี้นะครับให้แนวรายวันที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ สามพันสี่ร้อยสิบสอง ดอลลาร์นี่คือข้อมูลที่ GoldAround สรุปแล้วก็หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับเทรดเดอร์ของ อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด นะครับมาดูทิศทางแนวโน้มราคาทองคำในช่วงนี้กันเลยครับว่าจะไปยังไงต่อแล้วเราจะวางแผนการลงทุนกันยังไงดีติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ก็ลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ